สวัสดีค่ะ พบกับยายพรในช่องยายภรณ์ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายพรจะพาทำนึ่งปลาค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ยายพรจะนึ่งปลา ก่อนนึ่งปลายายพรจะใส่ ใส่หม้อเอาตะไคร้ เอาตะไคร้กับ ใบแมงลักเนี่ยลองลองก้นหม้อก่อนนะคะ ยายพรล้างสะอาดทุบมาอย่างดี ใบแมงลัก ใส่ ยายพรก็จะใส่ขิงไปด้วย จะได้หอมๆสมุนไพร แล้วทีนี้ปลา ปลาหมักไปแล้วค่ะ มีปลาตอง อันนี้ปลาชะโด ที่ยายพรก็จะใส่ผัก ผักยายพรใส่กะหล่ำนะคะ ล้างอย่างดีแล้ว กะหล่ำสุกยากก็ใส่ไปสักหน่อย ใส่กะหล่ำ แล้วยายพรมีผักบุ้งด้วยแต่จะใส่ตอนตอนใกล้สุกแล้วค่อยใส่อีกทีกันแล้วกันนะคะ ให้ให้ปลากับผักกับ ที่มันสุกยากใส่ไปก่อน ถ้าเราใส่ผักบุ้งไปตอนนี้มันจะทำให้เละนะคะ ทำอย่างนี้นึ่งไว้ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวยายพรจะตำแจ่วจิ้มนะคะ ยายพรจะตำแจ่ว ใส่พริกลงไป พริกหอมกระเทียม ยายพรคั่วไว้เสร็จแล้วนะคะ หอมแดงกระเทียม อันนี้พริกหยวกค่ะ ย่างปอกเปลือก อย่างดีแล้วค่ะ ยายพรก็จะโขกโขกโขก โขกให้เข้าให้เขาละเอียดค่ะ เราล้างสะอาดแล้วแล้วเราก็มา มาย่างไฟ ถ้าใครมีกระทะแบบนั้นนะก็ก็ไม่ต้องได้ไป เตาถ่านนะคะ กระทะเอเขาเรียกกระทะอะไรไม่รู้ ยายพรใช้ตัวนั้นแหละ ใช้ได้ค่ะ ย่างเนื้อก็ได้ ย่างพริกย่างอะไรก็ได้ ยายพรจะใช้พริกสองอย่างนะคะ คือพริกหยวกกับพริกธรรมดาเราพริกสวน รสชาติก็จะได้ไม่ต้องเผ็ดมาก ยายพรก็จะใส่มะเขือเทศเผาค่ะ ใส่ลงทีหลัง ใส่มะเขือเทศเผา ก็จะเป็นแจ่ว เราใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่หมดเลย ใส่ ใส่ชูรสไหมไม่ใส่ก็ได้อะใส่น้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อย นิดเดียวค่ะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าเราก็ต้มน้ำตาลต้มอะไรลงไป ใส่มะนาว แล้วชิมดูค่ะ ถ้าปลาร้าเรานัวแล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วค่ะ ใส่หอม แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย ก็ตักใส่ถ้วยเลย แจ่ว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ตำแจ่ว กับนึ่งปลา เรามาดูนึ่งปลากันค่ะ สุกได้การหรือยัง นี่ค่ะน่ะสวยแล้วค่ะ อันนี้คือนึ่งปลา เราจะให้เพื่อนๆดู ปลาแล้วก็สุก ทานกับทานกับน้ำจิ้มพอดี เข้ากันนะคะนึ่งปลากับแจ่ว <laughs> เช้านี้ยายพรได้นึ่งปลากับแจ่วนี่แหละค่ะไปวัด ง่ายๆสบายๆค่ะ ทรงคุณค่าทางอาหารนะคะ ยายพรลากันตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรด้วยนะคะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายพรทั้งทาง Facebook และ YouTube ก็จะได้ร่วมบุญกับยายพรทุกๆเช้านะคะทุกๆวันทุกๆเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ ไปเอาบุญกับยายพรค่ะบ๊ายบาย